ยำมะนาวกุ้งสดนะคะ ยั่วๆ สวัสดีค่ะ พบกับ T N O Family นะคะ วันนี้มียำมะนาวกุ้งสด นี่ค่ะ ยั่วๆ เรามาชิมกันเลยนะคะ อาตักให้ ตัวใหญ่มาก ชิมก่อนถ้ามีผักด้วยดีมากเลยเนาะลืมให้
ไม่มีผัก
อร่อยไหมใช้มือกันอืมอร่อย
ต้องกินกับมะนาวด้วย
กินคู่กันอ่ะ
ใช่
อืมอืม
จะได้รสชาติเห็นไหม
อืมโอ้ย
จริงๆเรามีคลิปทำมาแต่พอดีมีปัญหาทางด้านเทคนิคนิดหน่อย
พอถ่ายถ่ายไปอ่ะ เครื่องมันดับใช่ไหม แล้วก็มันดับตอนที่เรากำลังทำน้ำยำพอดีเลย
ก็เลยต้องเปลี่ยนจากคลิปทำมาเป็นคลิปกิน
ใช่เสียใจมาก กำลังทำแบบ คือน้ำยำเสร็จแล้วอ่ะ พอกดเสร็จปุ๊บตักใส่ โทรศัพท์เจ๊งค่ะ อร่อยนะ
อร่อย
อืมอืม
อ๋อต้องกินกับมะนาวด้วย
พอกินกับมะนาวแล้วเข้ากันมาก
ใช่
อืม
คือมะนาวมันจะดับความคาวของกุ้งด้วย
นี่นะคะดูนะอืม
อร่อยมาก
อร่อย เสียใจคลิปจัง อืมกินเยอะจังสามตัวแล้ว อืม
เราก็กินเป็นตัวไม่ได้กินเป็นชิ้น
เปรี้ยว มาก ยั่วๆจริงๆเลยนะจริงแบบตอนมันเปรี้ยวมากอ่ะ ไม่กินเปลือกมันด้วย กินก็กินเปรี้ยวมาก จี๊ดมาก
กุ้งสดมาก
อืมกินหัวมะนาว อร่อย อร่อยมาก ข้าวคั่ว อร่อยข้าวคั่วใช่ไหมข้าวคั่วอร่อย ให้ยากไป อืม
แม่บ้าน <coughs> แม่บ้านบ่นอยากกินอะไรเปรี้ยวๆก็เลยจัดให้เลย พอดีมีกุ้ง
มีกุ้งเหรอ อร่อย ปกติไม่ได้ทำเนี่ยฉันทำกินยำมาม่านะ มาม่ายำวุ้นเส้น เสียดายคลิปเรามากเลย เดี๋ยววันว่างๆเราจะทำให้นะ คลิปน้ำยำอร่อย แต่ไปดูได้ไหมเผื่อบางทีมันหายไปไหน แต่ปกติอะถ้าเราถ่ายแล้วไม่ได้
มันยังไม่ได้เซฟ มันยังไม่ได้เซฟ
แล้วมันไม่ได้เซฟอัตโนมัติหรอ เสียใจ
ก็มีไปหยุด ไปกดหยุดกล้อง
เผ็ดนะแต่อร่อย
คือยำกุ้งสดมันต้องเผ็ดเปรี้ยว ถ้าไม่เผ็ดมันก็จะขาว
แซ่บ เปรี้ยว ภาษาใต้จะบอกว่า เปรี้ยวแคทฟัน ภาษากลาง
เปรี้ยวเผ็ดมันนะเนี่ย
มาพูดใต้สิ
มะนาวที่เราใช้นี้จะเป็นมะนาวเปลือกบางนะครับพอเวลาเรากิน เวลาเรากินคู่กับกุ้ง มันจะไม่ขม ถ้าเราใช้เปลือกหนามันจะขม
บายแว่งอก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์แล้วก็กดซับสไครบ์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆให้ลงอีกลงให้อีกเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยววันไหนก็จะทำวิธีทำให้ดูนะ
มันก็ ใช่ค่ะ เพราะวิธีทำเราหายไป ก็เลยต้องเปลี่ยนจาก วิธีทำมากินยั่วๆให้ เสร็จ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ